เอาแล้วมาเบื่อของเขาใส่หนัง อ่ะเทลงไป ผสมกับเกลือ เอ เอ็ม เจ็ดสิบ หนึ่งกิโลกรัมผสมกับ เกลือคนให้เข้ากันตีจนขาวข้นเทลงไปเลยไม่ต้องบีบ คนให้เข้า คนให้เข้ากัน อ่าละลายผงฟองกับน้ำหนึ่งลิตร คน ละลายผลมะนาวกับน้ำอุ่น ละลาย ผลมะนาวกับน้ำอุ่น ให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าลงไปอีกแปดลิตร ขึ้นสี่เหลืออีกแปด น้ำเปล่า แปดลิตร กันเสีย กันบูดเพราะว่าเวลา ใช้จะใช้ นานเป็นเดือนเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเน่ามันเสีย น้ำยาซักผ้ามันอืดเสียมันเน่าต้องเติมน้ำยาฆ่าเชื้อ ประมาณ สองซีซี สีฟ้าเป็น เป็นสีผสมอาหารนะคะเพื่อให้มันสีของน้ำยาซักผ้า มีสีสันสวยงามก็เติมนิดนึงให้ออกสีฟ้า นิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะ หรือจะใส่หมดก็ได้หนึ่งซอง หนึ่งขวดก็ประมาณสิบซีซี คนให้เข้ากัน คนให้เกิดฟอง ก็สาพอฟองยุบก็สามารถใช้ได้เลย ก็ใช้ได้ หนึ่งชุด ใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนถ้าครอบครัว มีสามมีสี่คนสามคนหรือสี่คนจะใช้ได้ เป็นเดือนถ้าซื้อน้ำยาซักผ้าตามตลาด จะใช้หลายบาทก็อาจจะตกเดือนละ ห้าร้อยหกร้อยแต่ถ้าใช้น้ำยา ซักผ้า ผสมเอง ในปริมาณชุดละ ไม่เกินสองร้อยบาทใช้ได้เป็นเดือนลดค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ลดค่าใช้จ่ายไปเดือนละ สามสี่ร้อย ใช้ได้นานค่ะถ้าอยากให้ สะดวกก็ปล่อยใช้ในถังแล้วก็ไว้ในถังแล้วก็ตักใช้เลยถ้า ถ้าอยากใช้ในปริมาณที่เล็กน้อยหรือจะกรอกไว้ใส่ขวด ทำได้หลายขวดก็ได้แต่ถ้าง่ายก็คือไว้ในถังเลยก็ตัก ก็ตักใส่ถังซักผ้าเลยก็สะดวกเลย